สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นาโม Channel นะฮะก็ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราทำการเตรียมในส่วนของตัว อุปกรณ์สานแหนะครับ ซึ่งก็คือจอมเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับก็วันนี้เดี๋ยวเราจะเตรียม อุปกรณ์ตัวต่อไปนะครับที่จะใช้สำหรับ สานแหผืนใหม่ของ ช่องเรานะครับก็คือในส่วนของตัวชุนนะฮะซึ่ง ชุนที่เราเลือกใช้นะก็จะเป็นในส่วนของตัว ชุนที่ทำจากไม้ไผ่นะครับเนื่องจากว่า มันเป็น อุปกรณ์ที่เราสามารถ ทำขึ้นมาเองได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อนะฮะ เนื่องจากในการสานแหหนึ่งผืนเนี่ย เราก็จะใช้ชุนค่อนข้าง หลายอันอยู่นะครับถ้าไปซื้อเนี่ยมันก็อาจจะ เสียเงินค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ ทำขึ้นมาเองเนี่ย ก็จะประหยัดกว่านะครับ ซึ่งไม้ไผ่ที่เราใช้เนี่ยก็จะต้องเป็นไม้ไผ่ที่ มีความ แก่ระดับหนึ่งนะครับ ตัวไผ่ที่ใช้เนี่ยเราใช้เป็นตัวเขาเรียกไผ่สีสุกนะครับ เวลามันแก่เนี่ยสีมันก็จะค่อนข้างออกเหลืองแต่ว่า สำหรับ ไผ่รอบนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามันค่อนข้างเขียวนะเนื่องจากว่าเป็นไผ่ที่ยังไม่แก่จัด เพราะว่า เรามีการ เอาไผ่เนี่ยมาใช้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ในช่วงหลังทำให้ไผ่มันแก่ไม่ทันนะฮะแต่ก็อันนี้ก็เป็นไผ่อยู่ประมาณสักสอง สักปีกว่าสองปีได้แล้วนะฮะคือ ความแก่ของเนื้อไม้เนี่ย ถือว่า พอได้อยู่นะครับ ไม่ได้อ่อนมาก ก็เอามาทำได้แล้วนะครับ แต่ก็จะสู้ไผ่อายุ สี่ห้า ปีไม่ได้นะฮะ แต่ในเรื่องของความเหนียวความทนเนี่ยก็ อยู่ในระดับที่ใช้ได้อยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้เราสามารถเทสได้นะฮะ ก็คือดูนะครับถ้าเกิดเป็นไผ่อ่อนเนี่ยเวลาเราดัดเนี่ยมันจะไม่เด้งกลับนะฮะ มันจะไม่เด้งกลับมันก็จะอ่อนไปเลยนะฮะ แต่ถ้ามันมีความแก่ความเหนียวระดับหนึ่งเนี่ยมันก็จะ เด้งกลับมา อยู่ในรูปเดิมนะครับ อันนี้ก็ถือว่า มีความแก่ในระดับหนึ่งนะฮะ ก็ วิธีการทำนะฮะก็คือเราก็เตรียมผิวไม้นะครับ โดย เวลาเราทำตัว ชุนนะฮะเราก็จะ พยายามเก็บ เนื้อไม้ฝั่งที่อยู่ติดผิวเนี่ย ไว้ให้มากที่สุดนะครับเนื่องจากว่าบริเวณเนี้ย บริเวณนี้นะครับ มันจะ มีความเหนียวแล้วก็ความแข็งนะครับ ซึ่ง การที่จะเก็บไว้ให้มากที่สุดก็คือเราก็จะเลาะแค่ ผิวเปลือกเนี่ยออกแค่นิดเดียวนะฮะ แบบนี้นะครับ ถามว่าทำไมต้องเลาะเนื่องจากว่าผิวของไผ่เนี่ย บางช่วงบางตอนเนี่ย มันจะมีเป็นรอยเป็นอะไรเนี่ย ที่เกิดจาก มีดบ้างหรือว่ารอยที่เกิดจากพวกสัตว์ มาแทะมาอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเก็บผิวไว้ทั้งหมดเนี่ย บางทีมันก็จะทำให้ ตัวชุนเราเนี่ยมันไม่เรียบนะฮะ เราก็จะทำการเลาะออก เลาะผิว ออกไป นิดหน่อยนะฮะ เพื่อให้ ตัวไม้เนี่ยมันเรียบทั้งหมดนะฮะ แล้วก็มาเก็บ ทางด้าน ในปล้องนะฮะ หรือท้องไม้เนี่ย โดยเราก็จะเก็บ เอาตรงที่มันเป็น เยื่อขาวเนี่ยออกให้หมดนะฮะ แล้วก็มาเทส เอ้ยมาเช็คความหนานะครับ ที่เราต้องการนะฮะ ความหนาก็ สำหรับผมก็จะ พยายามเอาให้มันได้หนาที่สุดนะครับ เพื่อความแข็งแรงของตัว ชุนนะครับ นี่ครับ ก็จะได้ ความหนา ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เก็บ ขอบนะครับ ก็จะออกมาเป็น แบบนี้นะฮะ เรียบเนียนนะครับ มามีความหนาแล้วก็ขอบมนๆแบบนี้นะฮะ จากนั้นเราก็จะทำการ วัดตัวไม้นะฮะกับตัว ไม้แบบนะครับ ซึ่งไม้แบบที่เราทำไว้เนี่ย สำหรับทำชุนยาวอยู่ที่ยี่สิบเก้าเซนนะครับถ้าเกิดไม้เรามีความยาวกว่าเนี่ย เราก็สามารถใช้เต็มความยาวไม้เลยได้นะครับอันนี้ก็น่าจะทำได้อยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดเซนนะครับ สามสิบเอ็ดเซนอันนี้ค่อนข้างยาวกว่า นะครับ ขั้นตอนแรกก็ทำการเหลาด้านหัวก่อนนะฮะ เราจะใช้เครื่องมือกันนิดหน่อยนะฮะ <laughs> นี่นะก็จะได้ทรงของหัวไม้มาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ สำหรับการ สานนะครับมันก็คราวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสานแหแบบไหนแล้วนะครับสำหรับการทำหัวทรงไม้นะครับซึ่ง รูปแบบการสานที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้เป็นเกี่ยวก้อย สองรอบนะครับ เพราะฉะนั้นมัน ปลายของตัวชุนเนี่ยมันก็จะต้องมี เป็นตัวเดือยนะครับสำหรับเกี่ยวได้นะครับ ก็ต้องมาทำ เป็นตัว ให้มันสำหรับเกี่ยวได้ ด้วยนะครับ นี่นะฮะก็จะเป็น มี เดือยไว้เกี่ยวได้นะครับแบบนี้ นั้นก็มาทำในส่วนของตัวตูด ของมันนะครับ ตูดก็ควักออกแบบ อย่างนี้เลยฮะ ง่ายๆนะครับ มาทำตรงตัว จุดที่ใส่ด้ายกันนะฮะ
ป้าเสร็จยังอ่ะป้า ป้าเสร็จยังอ่ะ ข้าวมันร้อนไหมอ่ะ แม่จะอะไรกินแม่น้ำไม่มีอะไรกินบ้างอ่ะ แม่เปิดให้หน่อยหนูเปิดไม่ได้อ่ะ แม่เปิดให้หนูได้ เปิดให้หนูตอนนี้ยาย เปิดไม่ได้
โอ้ยอย่าเอาอ้อมมาเพื่อน
เอา เอาเอาไว้ตรงไหนอ่ะ
จักรยานอะแขวนเลยใส่ตะกร้าจักรยานก่อน
ไหน แม่มา แม่ก็เอามาดิ
ว้าว
ทำไมปลามันตัวเท่าหมูอ่ะ ไม่ตัวร้อนไหมอ่ะ
กินได้
เลย
อร่อยใช่ปะเออน้ำปลาพริกไม่เผ็ด ไม่รู้ป๊าป๊าหนูเขาจะเผ็ด
อันนี้เผ็ดไหมอ่ะ
ไม่เผ็ด
ไม่ร้อนเลยอ่ะ
นี่เราก็แต่งไปเรื่อยๆเลยนะฮะ
เราซื้อเลย เราได้อะไรกินอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ไม่เหลือไปกินนะ นี่รอดูรอดูเลย ก็บอกว่าเดี๋ยววันสุดท้ายก็ไม่ ก็ไม่ได้ดูแล้วเดี๋ยววัน เดี๋ยววันสุดท้ายแล้วเนี่ย
เพราะวันนี้มันสอบจบ
เอ้ยเดี๋ยวจะก็จบแล้ว เดี๋ยวฝาก เขาบอกฟ้าเขาแล้วเนี่ย
ป้าเขาถ่ายคลิปอยู่
เขาไม่ถ่ายคลิป ป้าป้าแบบนี้อยากจะไปกินข้าวเนี่ย
เดี๋ยวเสร็จแล้วค่ะ
ป้าบอก จะเสร็จแล้ว ป้าป้าบอกจะเสร็จแล้ว ป้าป้าบอกจะเสร็จแล้ว
ป้าเขาเก่งมันน่าสนใจ
จะยกไหวอ่ะ แล้วก็ ไม่ไหว ว่านี่คุณหนูเหรอ
เฮ้ยกินข้าวไหมลูก
ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับตัวชุนสานแหนะครับ หนึ่งอันนะฮะก็ ออกมาประมาณนี้นะฮะ สวยงามน่าใช้นะครับสำหรับในส่วนของตัวชุนไม้นะครับ ก็ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำตามดูได้นะครับ หรือว่าใครที่ ไม่อยากจะทำเองนะฮะ ก็สนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามเราได้นะครับ ที่เพจนะฮะ นาโมแหสารนะครับ หรือว่าจะเข้าไปที่ Lazada เลยก็ได้นะครับร้านค้าชื่อร้านนาโมแหสารนะครับ เราก็มีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆอยู่ นะครับ ราคาก็ เข้าไปดูได้ในเพจ หรือว่าใน Lazada ได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยว คลิปต่อไปเราจะพาไป ทำอะไรกันต่อนะฮะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ